แอลดีที่เชียงราย
แอ่วดีที่เชียงราย สวัสดีค่ะแอ่วดีที่เชียงราย
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาทุกคนไปจิบกาแฟที่โรงพยาบาล
ฟังไม่ผิดค่ะ เราพาไปที่โรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คนะคะ ซึ่งร้านมีชื่อว่าบ้านแห่งความทรงจำโอเวอร์บรุ๊คค่ะ
ที่นี่นะคะเป็นบ้านพักผู้อำนวยการและบ้านพักแพทย์อายุกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีเลยนะ มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ สร้างในสมัยนายแพทย์วิลเลียม เอช บีช ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คคนที่สามค่ะ
โดยเขานำสถาปัตยกรรมตะวันตกจากประเทศสหรัฐอเมริกาเข้ามาในดินแดนล้านนา และต่อมาได้รับรางวัลสถาปัตยกรรมดีเด่นจากสถาปนิกสยาม และเป็นหนึ่งใน สิบสอง อาคารอนุรักษ์ที่โดดเด่นของภาคเหนือเลยค่ะ
อื้อหือ ที่นี่นะคะเขาแบ่งออกเป็นห้องแสดงผลงานผ่านการเล่าเรื่องด้วยภาพและก็ข้อความต่างๆ
เราไปที่ห้องใหญ่กันก่อนเลยนะคะ เป็นโถงใหญ่จัดแสดงนิทรรศการในช่วงครบรอบ หนึ่งร้อยสิบห้า ปีของโรงพยาบาล นิทรรศการจะเล่าเรื่องตั้งแต่มิชชันนารีเข้ามาเผยแพร่ศาสนา และเริ่มก่อตั้งโรงพยาบาลแห่งแรกในจังหวัดเชียงราย ซึ่งใช้ชื่อว่าเชียงรายฮอสพิทอลค่ะ
ต่อมานายแพทย์วิลเลียมส์ เอบริกนะคะ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าหมอบริก ได้เข้ามารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการค่ะ ทำหน้าที่บริหารจัดการโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยด้วย และเปลี่ยนเป็น Overbrook Memorial Hospital ค่ะ
และในปัจจุบันนะคงเหลือแค่เพียงชื่อว่า Overbrook Hospital หรือว่าโรงพยาบาล Overbrook ค่ะ หรือว่าชาวเชียงรายเรียกกันติดปากว่าโฮงยาฝรั่งนี่
โฮงยาฝรั่ง
และในส่วนของการจัดแสดงนะคะในชั้นที่หนึ่งค่ะ ห้องที่หนึ่งก็จะเป็นห้องโถง ภายในห้องนี้นะคะจะมีการจัดแสดงเปลหามจำลองในยุคโบราณของชาวล้านนา เรียกว่าโบมหรือแมวควบนะคะ เป็นอุปกรณ์หามคนป่วยมาโรงพยาบาล เปรียบได้กับเปลสนาม ซึ่งในสมัยก่อนจะมีภาพชาวบ้านเนี่ยใช้โบมหามคนป่วยมาให้หมอรักษาหรือดูอาการ บางครั้งถ้าคนป่วยที่เสียชีวิตก็จะใช้โบมนี่แหละค่ะ หามกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วย
อืม ห้องต่อมาเนี่ยเป็นการแสดงภาพค่ะ ก็จะมีภาพของมิสเตอร์จอห์นเบอร์นาร์ดเกรสที่เป็นผู้บริจาคเงินให้กับนายแพทย์บริก เพื่อนำเงินมาสร้างโรงพยาบาลแห่งนี้
และยังมีภาพนายแพทย์วิลเลียมเอบริกด้วยนะคะ ภาพนายแพทย์ ซี เอช เดนแมน และภาพโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คเมโมเรียลเฮาส์เมื่อครั้งเริ่มสร้างเป็นโรงพยาบาล สี่สิบสี่ เตียงด้วยค่ะ
ห้องนี้ก็น่าสนใจนะคะ จำลองเป็นห้องทำงานหมอบริกค่ะ ด้วยการนำเฟอร์นิเจอร์เครื่องใช้ที่เป็นของเก่าตั้งแต่สมัยหมอบริกมาจัดแสดงพร้อมกับตกแต่งด้วยของประกอบที่เลียนแบบได้คล้ายและก็เหมือนที่สุดเลยค่ะ
ค่ะ อืม ว้าวเลยล่ะค่ะ และทางขึ้นบันได เป็นการจัดแสดงทำเนียบผู้อำนวยการโรงพยาบาลโอเวอร์บรุ๊คเมื่อครั้งอดีตจนถึงปัจจุบันรวม สิบสาม ท่านเลยค่ะ ขึ้นไปชั้นสองกันเลย
ห้องนี้นะคะจำลองเป็นห้องผ่าตัด มีเตียงผ่าตัดด้วย โอ้โห เตียงคลอด แล้วก็เครื่องมือผ่าตัดทุกชนิด ที่ใช้ในโรงพยาบาลสมัยร้อยปีจนถึงปัจจุบันเลยค่ะ
และยังมีห้องเก็บเครื่องมือแพทย์นะ โดยนำเครื่องมือแพทย์อายุกว่าร้อยปีมาจัดแสดง แยกเป็นหมวดหมู่นะ เช่น เครื่องมือที่ใช้ในห้องเอ็กซเรย์ เครื่องมือที่ใช้ในห้องแลบนะ เครื่องทำฟันอย่างนี้นะ
โอ้โห
รวมถึงเครื่องใช้สำนักงานในโรงพยาบาลด้วยค่ะ
และห้องนี้นะคะถือว่าเป็นห้องโถงชั้นบนค่ะ จำลองเป็นห้องชมภาพยนตร์ ประวัติของโรงพยาบาล แล้วก็ใช้แทนห้องนมัสการ ประกอบพิธีทางศาสนาด้วย
และยังมีระเบียงบ้านด้านหลังนะคะ จัดแสดงเครื่องมือที่กำลังดำเนินการสืบค้นประวัติและหาแหล่งที่มาด้วยนี่นะคะ ลองไปชมกันได้ค่ะ
ห้องต่อไปนะคะ ปรับให้เป็นห้องกาแฟค่ะ รองรับผู้เข้าเยี่ยมชม ให้มีมุมสำหรับการถ่ายรูปเช็คอินต่างๆด้วย คุณผู้ชมคะ การมาที่นี่ Coffee House บ้านแห่งความทรงจำ by Overbrook เนี่ย ไม่ได้มีดีแค่มาจิบกาแฟนะคะ แล้วก็ทานของว่างอร่อยๆเท่านั้น แต่บ้านหลังนี้เนี่ยเต็มไปด้วยเรื่องราวของความทรงจำ
ค่ะ
ได้เรียนรู้ประวัติการก่อสร้างโรงพยาบาล Overbrook นะคะ ซึ่งเป็นโรงพยาบาลแห่งแรกของจังหวัดเชียงราย
ถูกต้อง
ได้เห็นถึงศิลปะ แล้วก็สถาปัตยกรรมต่างๆมากมายเลยค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าพลาดที่จะต้องมานะคะ Coffee House by Overbrook บ้านแห่งความทรงจำค่ะ ทุกสิ่งถูกนำมารวบรวมไว้ในบ้านแห่งความทรงจำโอเวอร์บรุ๊คแห่งนี้ ความทรงจำ ความเมตตายาวนานมากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีค่ะ
ใครสนใจต้องการตามหาความทรงจำนะคะ มาได้เลยค่ะทุกวัน เปิดตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็น ติดตามได้นะคะทางเพจ Facebook บ้านแห่งความทรงจำ โอเวอร์บรุ๊ค ค่ะ มาแอลดีที่บ้านแห่งความทรงจำโอเวอร์บรุ๊คนะคะ
มาแอ่วดีที่บ้านแห่งความทรงจำโอเวอร์บรุ๊คนะคะ ติดตามกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe
ผ่านทาง YouTube Channel และ Facebook Fanpage แอลดีที่เชียงรายมาแอ่วกันนะเจ้า
แอลดีที่เชียงราย ไปเจ้า